สวัสดีครับ ตอนนี้บริษัทดูดูโกลบอลปิดนะครับ งดลงทุน กดหยุดแล้วอ่านเลยนะครับ ว่าปิดแบบบริษัทอื่นยังไง ง่ายๆครับ บริษัทที่ปิดก่อนก็คือในเรื่องการปั่นบิลคือ M Shop บริษัทที่ 2 ที่ปิดตามคือบริษัท Shopping Mall แล้ว Tesco ก็ปิดตาม เครดิตก็ปิด ส่วน Lazada เปิดตัวแค่ 10 วันไม่จ่าย ดูดูโกลบอลเปิดมาได้ 4 เดือนนะครับ เปิดตั้งแต่ตุลา ตอนนี้ปิดแล้ว สรุปงานพวกนี้ที่เป็นงานออนไลน์เปิดมาแล้วรับเงินโอนเข้าไป แล้วก็ปิดไม่จ่ายนะครับ ล่าสุดบริษัทที่ไม่จ่ายเงินเนี่ยก็มีนะครับ ชื่อ JD นะครับ บริษัท JD โอนเงินเข้าไปแล้ว ดึงเงินกลับหมดเลยนะครับ ยังไม่ทันทำงานเลย ยังไม่ทันได้ตังค์ถอนไม่ได้ด้วย โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยกเลิกทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเว็บพวกนี้เปิดมาเพื่อโกงนะครับ ไม่จ่ายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ